เคยคิดไหมว่าถ้าเราเก็บเงินไว้เฉยๆ มันจะเพิ่มขึ้นเองจริงเหรอ
หรือจริงๆ แล้วมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในคณิตศาสตร์
สิ่งนั้นก็คือ ลำดับอนุกรมและดอกเบี้ยทบต้น
ลำดับอนุกรมและดอกเบี้ยทบต้น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกคนมารู้จักโครงงานคณิตสุดปังในข้อชื่อ
สวัสดีค่ะทุกคน ปั ง การประยุกต์ลำดับและอนุกรมเลขาคณิตค่ะ
ในการคำนวณดอกเบี้ยทบต้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาวินีเที่ยงทัศน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุดภาชัยเชษฐ์พวกเรามาจากโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา คุณครูที่ปรึกษาของพวกเราคือนางสาวรัศกิตตาปัตตาเลโพค่ะ เรื่องมาเริ่มจากตอนที่เราเรียนบทลำดับและอนุกรมเลขาคณิตในคาบเรียนคณิต ตอนแรกเราก็แบบ อืมทำไมเลขอะไรเยอะจัง แต่พอคุณครูพูดถึงดอกเบี้ยทบต้น เราก็สงสัยว่ามันคืออะไร
นั่นน่ะสิ รู้ไหมตอนที่เราอ่ะ ใครๆก็รู้จักคำว่าดอกเบี้ยใช่ไหม ตอนเราไปฝากเงินที่ธนาคาร แล้วรู้ไหมว่ามันคำนวณด้วยสูตรลำดับเลขาคณิตด้วย
เรารู้จักพื้นฐานกันนิดนึงนะคะ โดยลำดับเลขาคณิตนะคะ คือตัวเลขที่คูณด้วยค่าคงที่ค่ะ เช่น หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก ค่ะ
และสูตรของพจน์ที่ n นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ผลรวมก็จะเป็นแบบนี้
แล้วถ้านำไปใช้กับดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เราจำลองใน Excel สมมุติเงินต้น หนึ่งพัน บาท ฝากไว้ ห้า ปี ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ผลคือปีที่ ห้า เงินจะเพิ่มเป็นประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท
แล้วพอเราเพิ่มดอกเบี้ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือระยะเวลาฝากเป็น สิบ ปีนะ ยอดเงินโตเร็วมากเลยค่ะ แบบเห็นได้ชัด พอวางกราฟออกมาคือสวยเด้งชัด
เราทำโครงงานนี้โดย ศึกษาสูตรคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง สอง นะคะ ทดลองคำนวณโดยใช้หลายกรณี เช่น เปลี่ยนอัตราดอกเบี้ย เปลี่ยนจำนวนปี สาม นะคะ เราสร้างตารางแล้วก็กราฟเป็น Excel เพื่อเปรียบเทียบ สี่ แล้วก็วิเคราะห์ที่ได้แล้วก็สรุปผลค่ะ
เราอยากให้ทุกคนเห็นว่าคณิตศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราวางแผนการเงินในชีวิตจริงได้ค่ะ จากโครงงานนี้นะคะ พวกเราได้เรียนรู้ว่าดอกเบี้ยทบต้นคือเงินที่ทบไปเรื่อยๆ เหมือนหิมะที่กลิ้งบนภูเขา ยิ่งนานยิ่งใหญ่
มันคือพลังของเวลา การลงทุน และคณิตศาสตร์ค่ะ พวกเราอยากให้รู้เรื่องนี้ไว้ เพราะว่าจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
พวกเราตั้งใจทำโครงงานนี้มากๆเลยค่ะ โดยมันเริ่มจากแค่บทเรียนในห้องเรียน แต่พอได้ลองคำนวณ ลองทำตาราง ลองวิเคราะห์ ก็รู้สึกสนุกมากๆเลย แถมยังมีประโยชน์อีกด้วย
หวังว่าโครงงานนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ คนที่ชอบเรื่องเงินหรือว่าคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะว่าเราเรื่องเรียนเรื่องเงินเงินทองทองไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ
ใครดูคลิปนี้แล้ว และอยากเก็บเงินให้โตด้วยดอกเบี้ยทบต้นบ้าง ยกมือขึ้น
อย่าลืมนะคะ ไม่ใช่แค่เก็บเงิน แต่เราต้องใช้คณิตศาสตร์ให้เป็นด้วยค่ะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ
เราขอขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย